สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
มาติดตามน้าตู้ครับเว้าสู่ฟังหนะครับน้าตู้แนวใดก่อครับเรื่องราวฝันแนวใดครับ
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
ฝันเห็นผู้เฒ่าใส่สุดขาวอายุประมาณแปดสิบปี
แปดสิบปี
ครับ
ครับ
หนวดกระยาวมากับมากับลูกน้องสองคน
ครับ ครับลูกน้องกันอายุประมาณเท่าใดครับ
ลูกน้องอายุประมาณสี่สิบปี
สี่สิบปี
สองคนผู้หนึ่งประมาณห้าสิบปีนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ก็ผมจะเห็นนั่นผมบอกไปทงหน้าผมเลยถามมาพ่อใหญ่มายังแถวนี่มาสั่นมึงจักจะบอกว่ากูเป็นพราหมณ์พ่อขาวมาสั่น
โอ้
มึงบ่เบิ่งบอกผมกูบักเหย้าหนวดกูกับบักเหย้านึงเพิ่นว่าน่ะ
อืม
หนวดเหย้านั้นสิเป็นอีหยังผมก็เลยว่าน่ะกูนี่นี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพิ่นว่า
ครับ โอ้
บ่ได้ว่ากูบ่ได้ได้เพิ่นว่า
อืม
มาหรือกูหักคอตายโลดได้เพิ่นว่าน่ะ
ฮ้วย <chuckles> คือสร้างว่าแท้บาดนี้
ก็เลยถามเพิ่นเจ้าคือเก่งแท้พ่อใหญ่ว่าซั่นเก่งก็บอกเลขข่อยนี่เป็นหยังเลยว่า
ครับ โอ้เว้าแนวนี้เลย
เออ
อืม
แต่เก่งก็บอกเลขข่อยนี่เป็นหยังมึงอยากได้เลขไหนล่ะเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
บ่จักแล้วแหละแต่เจ้าสิบอกเอากูสิบอกมึงกูสิโตนมึงว่าซั่นมึงแฮ่งทุกข์ๆยากๆอยู่เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
ให้มึงซื้อได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
กูซื้อแล้วกูสินำขามึงถิ่มได้เพิ่นว่า
ฮ้วย
เพิ่นบอกสามโตเพิ่นได้ครับ
<chuckles> คือสร้างว่าแท้ สามตัวเลย
ครับ
โอ้งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะครับน้าตู้
ครับเพิ่นบอกว่าสามตัวนี่แปดสองเก้าเพิ่นว่า
แปดสองเก้า
เอาเลยว่าซะเอาเอาแล้วกูขางทิ่มได้เพิ่นว่าให้ซื้อเลยเพิ่นว่า
โอ้ อืมให้ซื้อเลยแปดสองเก้าอืมสองตัวเหรอครับบาดนี้
เออ สองตัวเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าลูกน้องเพิ่นบอก
ลูกน้องบอกอีกตัวไหนลูกน้องบอกนี่
อืมลูกน้อง ลูกน้องเพิ่นก็ถือมีดหลวงบักใหญ่เลย
ครับผม
เพิ่นสิฟันผมเลย
ครับผม
เป็นหยังคือสิฟันผมว่าซั่นกูขู่มาด้วยว่าถ้ากูบอกเลขนี่มึงต้องซื้อเพิ่นมากูซื้อแล้วกูนำปาดคอมึงล่ะเอ้า
อืม ว้ายคือโหดร้ายแท้
เจ้าสิบอกจักโตลูกน้องมันเฮาสิบอกโตสองโตเท่านั้นล่ะเพิ่นว่านะ
ครับ
เท่าไหร่ล่ะสองโตนั่นสี่แปด
สี่แปด
อืม
อืมสี่แปดแปดสี่กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับ
มันเพิ่นมาบอกซ้ำนี่บ่ข้อยก็เลยถามมันบอกซ้ำนี่ละเฮามีธุระเฮามีธุระแค่น่ะคุยกับโตข่อยก็เลยหูเมียบาดนี้
โอ้ครับเสดิร์ดเลย
ครับ
อืมเพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะตินี่เนาะ
ครับ
ปู่ผปูผ้าขาวนี่เพิ่นบอกสามแต่ลูกน้องบอกสอง
ครับ
อืม จังไดอีกครับผีแม่มาหาบ่
ผีแม่ก็มาหาอยู่นะเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดนาปีนี้นะ
โอ้ครับครับ
เพิ่นมาเฮ็ดกับพวกน้องเพิ่นก็ตายเบิดทุกคนน่ะล่ะนะ
โอ้ครับครับเลยฝันเกี่ยว เอา
เรื่องพันเกี่ยว
เอาเลขของปูผาขาวนี่เนาะครับเอฟ
ครับ
ซี เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาทีมงานกำลังจดตัวเลขไว้ให้ครับขอบคุณในไลฟ์ครับนาตู้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนะตู่ขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของนาตู้ครับปูผาขาวมากับลูกน้องครับให้โชคใหญ่ครับสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมแปดสองเก้า แปดสองเก้าครับกับสี่แปดสี่แปดครับงวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับนาตู้ครับถือรางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อยให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ